สไตล์ของคุณสุริยะท่านก็คงจะแข็งกว่าพี่แหละพี่พูดด้วยความปรารถนาดีจริงๆอย่าตั้งป้อมนะคะโดยเฉพาะนักรบห้องแอร์ทั้งหลายถ้าเลิกบริหารแบบบริษัทจำกัด มันจะไม่กินตัวเอง
เอางี้ไม่ต้องไปวิเคราะห์กันแต่ถ้าคุณหญิงเป็นคุณสุริยะเนี่ยต้องขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคต้องมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกไหมครับ
เอางี้ค่ะ พี่กับคุณสุริยะเนี่ยอาจจะคนละสไตล์เนาะ พี่เนี่ย เวลาทำงานเนี่ยพี่ก็หวังผลเพื่อความสำเร็จขององค์กร โดยที่อาจจะไม่ได้มาต่อรองเพื่อตนเองนะ ซึ่งก็ไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูกหรอกนะพี่เป็นสไตล์อย่างนี้บางคนก็อาจจะว่าพี่อ่อนพี่ใจดีเกินไปหรือพี่อ่อนหัดอะไรเงี้ยนะแต่มันก็เป็นสไตล์แบบนี้ตอนนี้
แต่ถ้าคุณสุริยะจะต่อรองก็ไม่ใช่เรื่องผิดถูกไหม
ใช่แต่ว่าพี่ว่าสไตล์ของคุณสุริยะเนี่ยเนื่องจากท่านก็เป็นนักธุรกิจมา
มันคนละวิธีการ
ก็ท่านก็คงจะแข็งกว่าพี่แหละนะเขาก็คงจะทำงานเขาคงเดาใจนะคะซึ่งไม่ผิดนะ เขาก็คงจะต้องชัวร์ว่ามีเครื่องการันตีเขา ที่จะไม่จบทางการเมือง เหมือนกับหลายๆคนอย่างเช่นพี่แล้วกันพี่ไม่ยกคนอื่นอย่างเช่นพี่จบการเมือง
แบบอยู่ดีๆมาขอพรรคคืนแล้วก็จบเลยโอเค
จบการเมืองกับพรรคเพื่อไทยแบบนั้นนะคะดังนั้นเนี่ย พี่พูดด้วยความปรารถนาดีจริงๆลองไปวิเคราะห์อย่าตั้งป้อมนะคะโดยเฉพาะนักรบห้องแอร์ทั้งหลายว่า ถ้าเลิกบริหารแบบบริษัทจำกัด มันจะไม่กินตัวเองนะถ้าคุณยังบริหารแบบบริษัทจำกัดมันจะกินตัวเองไปเรื่อยๆ
ล่าสุดมีชื่อคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นี่ก็แปลกดีนะคุณพ่อเพิ่งออกไปมีชื่อคุณหนิมจุลพันธ์ขึ้นมาอาจจะเป็นแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคุณหญิงมองยังไงครับ
ก็คุณหนิมก็เป็นคนรุ่นใหม่นะก็เป็นคนที่สามารถเป็นได้นะถ้าพรรคจะเอาคนรุ่นใหม่ขึ้นมาเป็นภาพสู้นะคะก็สามารถเป็นได้
คุณจุลพันธ์กับคุณสุริยะเบื้องหลังความสัมพันธ์เป็นยังไงจะมองว่าเป็น
ก็ไม่น่ามีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรกัน
ทำงานร่วมกันได้ที่ต้องจับตามองคือหัวหน้าพรรคใหม่ของเพื่อไทย
ครับ
กับสองคือแคนดิเดตนายกแหละเชื่อว่าจะยังมีชินวัตรอยู่ไหม
ใช่ครับ 3คน ผมเชื่อว่านะฮะเชื่อว่าแต่ตัวชินวัตรจริงๆแท้ๆคงไม่ออกมา น่าจะเป็นเครือญาติหรือน่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ ที่มาทดแทนผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะเพราะว่า ไม่ปล่อยแน่ไม่ปล่อยแน่ ทั้งครอบครัวชินวัตรเนี่ยคืออันเนี้ยมันเหมือนกับสิ่งที่ถูกสร้างมาเป็นแพทเทิร์นที่ใหญ่มากแต่เพียงแต่หลบออกไปแล้วก็ให้คนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจริงๆถ้ายังไม่ปล่อยให้เกิดการเกิดขึ้นใหม่คือต้นกล้าใหม่เกิดขึ้นมาในระบบของประชาธิปไตยโดยใช้ในนามเพื่อไทยเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่มีทางที่จะไปไกลได้ ไม่มีทางที่จะทำได้นะครับยังถ้ายังผูกอำนาจเก็บไว้เนี่ยจาก center เนี่ยก็พูดง่ายๆนโยบายเปลี่ยนแปลงมันก็คือการกระจายอำนาจ สิ่งสำคัญคือกระจายอำนาจให้มันกลุ่มแต่ไม่ใช่กลุ่มก๊วนเพื่อมาต่อรองนะฮะ
คือจะเลือกตัวบุคคลคนไหนเป็นหัวหน้าพรรคเป็นแคนดิเดตจะโยงชินวัตรหรือไม่ไม่สำคัญเท่ากับการบริหาร
ใช่ครับ
ว่ามันยังผูกขาด
ถูกครับมันยังผูกขาด
โดยรวมศูนย์เหมือนเดิมหรือเปล่า อย่างที่คุณหญิงบอกไงบริหารแบบ
มันยังมีออเดอร์ มันมีออเดอร์มีตั๋วนี่จบแล้วครับพังถ้าพรรคไหนยังมีออเดอร์มีตั๋วนะครับแล้วก็กระซิบบอกแล้วก็อยากเอาใครออกก็ออกได้อย่างเงี้ยจบครับ
บริษัท ทีนี้เอาอย่างน้อยคุณสุริยะถ้าจะเข้ามาบริหารแล้วเนี่ยท่านต้องขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเองไหมหรือบางคนมองว่าท่านจะต้องขึ้นเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคด้วยไหม
แต่ผมถามว่าทั้งสองอย่างเลย
คิดว่าจะไปถึงจุดนั้น
ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งต้องการันตี <laughs> การันตีอำนาจนะครับเพราะว่าถ้าอำนาจเป็นรองเนี่ยมันไม่มีอำนาจตามกฎหมายนะฮะอันที่สองการเข้าไปสู่เป็นหัวหน้ารัฐบาลมันก็คืออีก position หนึ่งซึ่งเป็นอันนั้นเป็น after หลังจากการทำการเมืองถ้าทำไม่ดีไอ้ after นี่ก็ไม่มาแน่นะครับยกเว้นมันเป็นภาคพิสดารเท่านั้นเองครับ
เพียงแต่ว่าจะจัดลำดับกันยังไงก็ว่ากันไป
ใช่ครับ